แพร แพรเอ้ย แพร เอาเอาแพร
แพ้แพ้ว่า
แพรเอ้ย
แพ้ว่า
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แพ้
เออ
ว่าเอ้
เออเออ
ย
แพ้ว่าใช้
แพ้ว่า
อืม แพรวาหึ
แพ้ว่า
แพรวาเอ้ย แพรวา ง่วงเหรอลูก
กด
ง่วงนอนเหรอลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แพ้
อย่าเพิ่งหลับนะง่วงเหรอ
ยัง
อืม
จะหลับ
ง่วงเหรอลูกง่วงมาก
จะหลับ จะหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แพร
จะลุกมันอีกจะหลับ
แพร แพรเอ้ย
ใหญ่อย่าไปกวนน้อง
อืมโอ้โอ้โอ้ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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  อุ้ยง่วง ง่วงอย่างแรง แพ้
มันบอกหยังก็ว่าสนใจ อีหล่าก็อย่าไปจู้จี้น้องคันแม่บอกนั่นน่ะ
แพ้เป็นยังไงเหรอ
โอ้ยออกเลย